ของไอ้แมว ตอนนั้นอะ
ตอนนี้
สังเกตดีๆเหมือน
กำลังจะ
ลายเสือชีต้าเลย
ตี เท่าไหร่กำลังจะตีห้านะครับตีสี่กว่าๆตีสี่ครึ่งบ่ เดี๋ยวถนนเข้าบ้านนะครับเนี่ย อ่า ไม่รู้ว่ากี่ปีมันจะดีขึ้นนะ เดี๋ยวเจอกันที่โน่นเลยแล้วกันฮะ
วาร์ปเลยครับ
เรา จอดรถอยู่ไกลพอสมควรนะครับ ตอนนี้เดินเอานะ
เดินรอแม่ด้วย อันนี้ค่ะเลยใช่ไหม
อันนี้ห้ากิโลครับผม ฮะ เอ้า ผู้ไทย <laughs> อย่าบอกว่ามันดีล่ะผู้ไทยไม่ดูอย่าบอกว่ามันดีล่ะ
เรื่องอยู่ใกล้เสาวิทยุนี่
เออ
วิ่งได้รับบาดเจ็บ
เราเก่งมากกันตื่นเช้าได้
เป็นพวกเรา โดรนกำลังเก็บภาพนะครับ
อันดับที่สองสองพันบาท
นะ
โอ้โห นี่เรามาวิ่งหรือว่าเรามาเดินงานทุ่ง โบกไม้โบกมือโบกไม้โบกมือ อากาศกำลังดีครับวันนี้โอ้โหมาเป็นครอบครัวน่ารักมาก
บรรยากาศเป็นใจมากค่ะ ไม่ตกไม่ร้อน
สุดยอดนะ
โบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ
ไปวิ่งดักหน้าจะถ่ายเจ้าช่างลูกชายมันไม่ยอมครับมันก็วิ่งตามนะครับก็เลยถ่ายข้างหลังดีกว่านะครับ ฝนตกครับฝนตกขอพักก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้จะถึงเส้นชัยหรือเปล่านะครับนี่ เดี๋ยวลูกชายไม่สบายครับ ฝนแรงมาเรื่อยครับ